รู้ เท่าทัน ในทุกทางกาย ตื่นรู้เท่าทันในทุกทางจิต ที่มันปรุงมันแต่งขึ้นมานะ พอธาตุรู้ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยอารมณ์ต่างๆมันก็จืดจางไป มันก็เกิดสติปัญญาเห็นแจ้ง ในความไม่เที่ยง ของกาย ความไม่เที่ยงของเวทนา ความไม่เที่ยงของความรู้สึกนึกคิดต่างๆและความไม่เที่ยงต่อสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยสติปัญญาเนี่ยที่ว่า ปลุกขึ้นมาจากธาตุรู้เนี่ย เป็นผู้ที่เห็นอาการเหล่านั้น เห็นบ่อยๆรู้บ่อยๆมันก็ทำให้เราไม่เข้าไปเป็นกับอาการเหล่านั้น มันก็จะ ไม่ยึดติด มันก็จะมีแต่ความผ่อนคลาย ความเครียดทางด้านจิตใจไม่มี พอธาตุรู้ตื่นขึ้นมานั้น ด้วยการปลุกเขย่าของสติ ทำให้สิ่งต่างๆนี่มัน จืดจางลงไป ความทุกข์ต่างๆก็จะลดน้อยลง ใจมันก็ผ่อนคลายสบายมันก็เริ่มมีความสุขขึ้น ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยสามารถทำแบบนี้ ได้ทุกเวลาทุกสถานที่เลยเราต้องฝึกกับสิ่งที่มันไม่พอใจกับเรา ฝึกในสิ่งที่มันเป็นปัญหากับชีวิตเราเนี่ย ยามใดที่เราทำงานอยู่ เมื่อจิตใจมีความโกรธ ถ้ามีสติสักหน่อยหนึ่ง เป็นการปลุกธาตุรู้ให้ตื่นขึ้นสักหน่อยหนึ่งที่ความโกรธมันก็จะหายไป ความทุกข์ที่เกิดขึ้นทางด้านจิตใจความไม่พอใจความสงสัย เมื่อสติเกิดขึ้นแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านั้นก็จะจืดจางไป ความคิดที่มันปรุงแต่งเป็นอารมณ์ต่างๆถ้ามีสติรู้ทันในความคิด ความคิดมันก็จืดจางลงไป มันก็ผ่อนคลายลงไป มันทำให้จิตเราเนี่ยได้พักผ่อนชั่วขณะหนึ่ง ทุกครั้งที่รู้สึกตัว จิต จะได้พักผ่อน ทุกครั้งที่มีสติจิตก็จะได้พักผ่อน ชั่วขณะหนึ่ง แล้วจิตก็คิดต่อไป เมื่อจิตมันคิด มีสติรู้ พอคิดนั้นก็ดับไป ก็มีแต่พอที่รู้เกิดขึ้น ทีนี้ การทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย มันช่วยทำให้เราเกิดความชำนาญ ชำนาญในการที่จะรู้สึก ชำนาญในการที่จะแก้ปัญหาชีวิตในแต่ละวันแต่ละวัน เนี่ยการปฏิบัติเนี่ยเป็นการฝึกจริงๆฝึกที่ไหนก็ได้ ไม่เลือกสถานที่ ที่บ้านก็ทำได้ที่วัดก็ปฏิบัติได้ที่ทำงานเราก็สามารถทำได้ในทุกที่เลย ถ้าเราจะมีความรู้สึกตัว ตรงไหนก็ได้ตรงนั้นแหละคือตัวที่เราสามารถที่ใช้เป็นที่ปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้น ชีวิตเราเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่สำคัญ อยู่ที่บ้าน อยู่ที่วัด อยู่ที่ทำงาน อยู่ที่เลือกสวนไร่นาอยู่ในรถยนต์ ไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าเราอยู่อย่างไร อยู่ที่ไหนไม่สำคัญเราอยู่อย่างไร อยู่ด้วยจิตใจอย่างไร ถ้าอยู่ด้วยจิตใจที่เศร้าหมอง ในตอนนั้นเราก็จะไม่มีความสุข นะอยู่ที่บ้านก็ไม่มีความสุขอยู่ที่วัดก็ไม่มีความสุข อยู่ด้วยการขาดสติ อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรม อยู่ที่วัดก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรม นั่นสำคัญที่ว่าอยู่อย่างไร นี่เราเลือกได้ว่าอยู่อย่างไร อยู่ให้มีความสุข หรืออยู่ให้มีความทุกข์ หรืออยู่ให้มีสติหรืออยู่ให้ขาดสติเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเราที่จะเลือก บางครั้งเนี่ย สถานที่เนี่ยเราเลือกไม่ได้ แต่จิตใจเนี่ยเราเลือกได้ ผมมาอยู่ที่วัดป่าสุกโตใหม่ๆเนี่ย ตอนแรกก็อยากจะมา วัดป่าสุกโตเนี่ยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อยากจะมา พอมาถึงวันแรกนี่ ผมก็อยู่ในกุฏชั่วคราวนะ ที่เป็น เหมือนห้องเก็บของเนี่ย เล็กๆแคบๆมีช่องหน้าต่าง เป็นแค่เพียงช่องลมไม่มีหน้าต่างมีช่องลม ความรู้สึกเรามันอยากจะอยู่ ในคุกนะ เพราะมันแคบแล้วเกินเป็นกุฏชั่วคราว แต่ทำอย่างไรได้เรามาอยู่แล้ว แต่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจใหม่ ดีแล้ว มันแคบแคบ มันเล็กๆมันไม่มีหน้าต่างมองไม่เห็นอะไรเลยก็ดีแล้ว เราจะอยู่แบบ มีสติอยู่กับปัจจุบันอย่าไปคิดว่าตรงนี้ คือกำแพงอย่าไปคิดว่าตรงนี้ คือ สิ่งที่มันปิดบังปิดกั้นสายตาเรา คิดว่าอันเนี้ยมันบ้านของเราซะ อยู่กับปัจจุบันด้วยความรู้สึกตัวเนี่ย บางครั้งขนาดที่ว่า ต้องถามคุณพ่อนะว่า ข้างนอกมีแสงแดดไหม มันสงสัยเพราะข้างในเนี่ยมันมืดมาก มีแสงลอดไปนิดหน่อยเท่านั้นแต่ก็อยู่ได้ อยู่ด้วยการมีสติ อยู่ด้วยความรู้สึกตัวเนี่ย ที่ไหนๆก็อยู่ได้เนี่ย ถ้าอยู่แล้วเนี่ยจิตใจเราเป็นปกติสบายใจ เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังทุกท่าน ชีวิตเราเนี่ยบางทีมันเลือกไม่ได้ จะอยู่ที่ใดก็ตาม อยู่ในสภาพใดก็ตาม ไม่สำคัญ สำคัญที่ว่า เราอยู่ด้วยจิตใจอย่างไรเท่านั้น ถ้าอยู่ด้วยจิตใจที่เป็นทุกข์เราก็ทุกข์ตลอดสาย แต่ถ้าอยู่ในจิตใจที่เป็นสุข เราก็สุขอยู่เรื่อยไป แต่ถ้าจะอยู่ในจิตใจที่เป็นสุขนั้น จะอยู่อย่างไร ก็อยู่ด้วยความรู้สึกตัว